เนี่ยจับนำถมน้ำว่านครับ
กูไปไล่หน้าด่านไป
นี่ไม่ไล่ตรงนี้แหละไล่ตรงนี้แหละ ถึงในนาว่าผมผิดก่อนนี่ครับ นะเบ้า
มาเล่นนี่มา
ถึงผมผิดก่อนนี่ไม่ผมตรงได้ไม่ใช่เลย คือผมไม่ใช่ผลิตผมซื้อมาถึงซื้อมาจากร้านตรงนั้น ถึงเขาคอยจับอะไรครับผมมีไปทำงานไม่ใช่
กูรู้กฎหมายกูรู้กฎหมายเด้อ
ผมไม่ได้รู้กฎหมายเลยแต่ว่าคือพวกมันบริโภคผมไม่ได้ผลิต
มันเที่ยงเลยเที่ยงกับ
หมายถึงผมผิดบันพือผมอยากรู้ว่าเขาห้าได้
เวลาน้องนางรถน้องสดกันว่ามันมึนมองมา
ไม่ว่าผมไม่ได้กินครับผมกินผมไปทำงานนะ เดี๋ยวซื้อไปกินทำงานนี่ครับ
เดี๋ยวต้องว่า
แต่เดี๋ยวมันไม่ใช่โต๊ะแต่ดำตมแต่เดี๋ยวมึงโต๊ะเรียบครับไปได้กันด้วยเท่าแรกแต่เดี๋ยว
เสพอะไรแล้วยาครับผมไม่เล่นผมทำงาน
มันอยู่ไหนครับ
บ้านอยู่คอนครับ ซึ่งนี่ผมไปทำงาน
ไปติดตะมันไหน
เนี่ยพัทลุงเนี่ยไปหาเปล่า
เรา
ไปหาเปล่าไปซื้อเปล่ามันนะ คือปกติผมวิ่งรถแล้วแต่ผมไปมาทั่วประเทศแล้วเขาไม่อยู่จับนะพอผมซื้อผมไม่ได้ว่าไป ค่ายแบบนั้นที่อะ
มันอยู่ในรถเซฟบางไม้ดื่มบางไม้
ไม่ครับน้องกินอย่างเดียวน้องหนังข้างซึ่งผมไปถึงนู้นผมกินเวลาทำงานนะครับ ซึ่งนี่ก็ที่ทำมันเพื่อให้พอดีผมมีไปทำงานแล้วไม่ใช่
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวคุยกับปีก่อน ขึ้นไปเรื่องไหนนี่
เนี่ยไปหาถ้าพัทลุงเนี่ย
ไปที่คนสองคน
มัน มากันร่องกันเลยกันโน่กันนี่เหรอ
กันลงไปเนี่ย
มันนะ
เอากันนั้นด้วยกันเนี่ยเดี๋ยว
มันนะ
โอ้ยมันเล่นี่
ขอหาได้เหล่าวะ งงเลยเรา
เลยรถไหม
มันนะ
ซื้อบัตรประชาชนไหมเนาะ
บัตรประชาชนไหม
ปีก็บัตรประชาชนเนี่ย ก็อยากได้แบบนะ
เด็กเดียวแกได้เลยนี่นะเอาที่แกก็ได้
ไก่ตั้ง
ที่เดินได้แก
ไม่ได้คุณเลย
เอาคนนี้คนนู้นได้แก
ไม่ได้คุณ
ปีก็อยากได้แบบนะบอกน้องเลยรถอยู่ปีก็อยาก
เลยทัดเป็นแบบ
แล้วน้องเลยรถอยู่ใช่ไหมครับ
มันนะ
ครับปีก็อยากได้แบบบัตรประชาชนนะเผื่อยืนยันตัวตนเป็นผู้อะไรอยู่นะ
ได้
เพื่อรู้
ผมไม่ได้ดูกฎหมายกันผมก็ได้มีหลักฐานไว้แต่เดี๋ยวมีปัญหาได้ไหม
โอเค เดี๋ยวคุยกับพวกหน้าปีแต่เดี๋ยวนะได้ว่าเขาอยู่กับ
ครับ
ในรถว่าใต้วิดีโอ
ที่ควนขนุนเดี๋ยว คิดว่าไปมาตัวประเทศแล้วนี่ถูกจับอะไร อีผู้ผลิตอะไรชูนี่อย่า ถึงด่านนำตอมอยู่ก่อนถึงด่านนิดนึง อีพาไปด่านนำตอมก็ไม่ไปอะ
นี่เลยเจอก็ไม่เจอแล้ว บอกก่อนนะ
ครับ
น้องได้ชอบติดผีไปไม่ปลื้อแต่ว่าผีก็ต้องรู้ว่าน้องคือใคร
ครับผม
ถ้าน้องไป
น่าแกได้บัตรแล้ว
ถ้าน้องไปลงในโซเชียลผีผลกระทบกับผี
ครับไม่เห็นใครไม่เห็นหน้าใครเนี่ย
ผีก็ดำเนินคดีนะโอเค
ครับผม ผมก็ได้แต่เนี่ย
ไม่น้องบ่าวก็ไม่กลัวเราต้องเก่งกฎหมาย
ไม่เห็นครับ ผมไม่รู้จัดไม่ได้บอกผมอัดบอกว่าผมได้มีหลักฐานแต่เดี๋ยวพวกมีปัญหาได้แต่ผมไม่รู้กัน
ย้ายก็มาด่ามีก็ได้มีคนมาคอมเมนต์ได้แบบนั้นแล้ว
อยู่เลยนี่ไปทำงานอยู่แล้วใช้เวลานั้นเลยเรา ถึงนี่บันเพื่อผมไม่ไปทำงานแล้วนี่นะ
คุยกับหัวหน้าน้องหัวหน้ายืนก้อยอยู่น้องมายืนเลยนี่
เอาเดินกันไม่บอกอ่ะ เราก็ตากัน นาถึงนี่บันเพื่อครับ มาบันเพื่อแกว่าให้มาคุยกับพวกน้าวะ
เอาตัวทับไปเก็บไป ตัวทับไปเก็บผมไม่เอาแต่ว่าเพื่อนจะไปไล่ก็มีการต่าง
ไม่เห็นใครเนี่ย
เอาไปเก็บไปเก็บไปเก็บการตัวยาอิโนอะไรก็ไปเก็บ
คือผมไม่ไปทำงาน
เขาไปทำงานเอาตัวทับไปเก็บลงมากู้
ไม่แต่ผมก็อัดเสียงได้ไหม
ผมไม่ได้แล้วมาเทียบผมเปิดผมเล่น
ไม่แล้วคือผมไม่มีหลักฐานเลยแต่เดี๋ยวถ้าว่าบันเพื่อยังไม่ผมกับป้องกันตัวเอง
เปิดที่หลักฐานตัวเอาหลักฐานไหนเลย
ไม่แต่เดี๋ยวเพิ่มมีปัญหาได้ยัง
ผมไม่ข้อกฎหมายตัวเปิดก็ไปเล่ได้เออข้อกฎหมายมันมีอยู่
แล้วนะผมถามแกไม่ใช่บอก
ก็ลองเปิด ก็ตัวเปิดเลยที่ผมรู้ว่ามีความรู้กับกฎหมาย
เปิด เดี๋ยวแป๊บนึงครับ
การเราเปิดเข้าไปเลย ข้อกฎหมายมันมีอยู่เป้ว่าเอาเมียได้จริงผิดกฎหมายไม่ผิดกฎหมายเราเล่เลย
เดี๋ยวไปเปิดก่อนมา